วันนี้อากาศร้อนแต่เช้านะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่ ดู เสบียงของยายเพชร ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะแม่จ๋ามาหาหญ้าค่ะเอิ้นต้นนี้หยังดอกแม่ไม่รู้เหมือนกัน มาถอนเอา มาถอนเอาแบบนี้นะแม่ แต่ว่าต้องเอาเกี่ยวตัวไหนมันหนาๆค่ะแม่จ๋าหนาๆเอาเอาเครื่องมาตัดค่ะแม่ เครื่องมาตัด กินดีนะคะแม่จ๋า เขารู้ว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะแม่ เมื่อยก็สู้ เหนื่อยก็ต้องสู้ ไม่มาก็ ยายไม่ได้ทานนะคะมันจะอยู่ข้างๆริมถนนนะคะแม่แม่จ๋า ข้างริมถนนจะอยู่ในข้างข้างป่าเขาเขา บ่มาก็ อด ได้ซ้ำนี่ละแม่ อิ่มบ่อิ่มก็เศร้าไปมื้อนี้ เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ได้แค่นี้แล้วแม่เต็มรถวันนี้ก็เอาแค่นี้ อิ่มไม่อิ่มยายเพชรก็ พอค่ะแม่ เมื่อยแล้ว เดี๋ยวจะไปเปิดร้านค่ะแม่จ๋ายังไม่ทันได้จักกะตาฝากเอ็นดูยายหน่อยเด้อค่ะแม่จ๋า พอได้มีคะแนนค่าต้นบังนัดน้ำเพลินแน่ เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันเด้อแม่ มันจะเป็นใบเหมือน เหมือนใบมะพร้าวนะคะ แต่มันจะมีลูกอยู่นะคะโอ้ช่วงเกี่ยวเขาเขาไม่ใช่มีลูก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลย ฝากไว้แม่อุดหนุนผลไม้เพื่อต้นสับปะรดให้ยายหน่อยเด้อค่ะแม่จ๋า ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ไลน่า เป็นอาหารนะคะกล้วยหวานๆนะคะแม่จ๋า ค่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะคุณแม่ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์นี่จะเป็นดอกแบบนี้ กดแชร์กดไลค์ให้ยายหน่อยเด้อค่ะแม่จ๋าสวัสดีจ้า